เรายืนยันว่าเราก็เห็นด้วยกับการเลือกตั้งสสร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นี่เลวร้ายมาก พอมีสสรแล้วไม่ได้เลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรัฐบาลจะส่งคนของตัวเองเข้ามา อันนี้ถือว่ายังไงก็รับไม่ได้นะครับ แต่พอเลือกสสร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มันก็พอรับกันได้ แต่ว่าพอเขาออกแบบระบบเลือกตั้งเนี่ย อันนี้ก็มาในวินาทีสุดท้ายนะครับ ผมก็ไม่ทราบมาก่อนว่า คือเท่าที่เราทราบก็คือว่าใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง จริงๆก็เห็นด้วยไม่มาก เพราะว่าสิ่งที่เราเสนอคือใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง แต่สุดท้ายนี่เปลี่ยนวินาทีสุดท้ายตอนนั่งดูถ่ายทอดสดอยู่แบบช็อกเลยว่ามีระบบนี้ด้วยเหรอ ก็คือระบบ สองร้อย เขต ซอยย่อยเป็น สองร้อย เขตนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องด้วย ฟังอภิปราย <laughs> เข้าใจยากนะครับ แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านที่ฟังอภิปราย คือเวลาอภิปรายนี่แต่ละคนเวลาลุกขึ้นมาพูดมันจะประเด็นกระโดดไปกระโดดมา มันไม่ต่อเนื่องกัน แล้วพอพูดว่าจะเอาระบบเลือกตั้งแบบไหน แต่ละคนก็อภิปรายไปคนละทิศคนละทาง แล้วก็ลงมติ ถ้าเห็นด้วยกับกรรมาธิการโหวตเห็นด้วย ถ้าเห็นด้วยกับที่เสนอให้แก้ไขโหวตไม่เห็นด้วย แล้วอะไรคืออะไรคือเข้าใจยากมาก แต่เป็นว่าสรุปว่าเราจะได้ระบบเลือกตั้งสสรแบบ สองร้อย เขต เขตย่อย สองร้อย เขต สมมุติว่ากรุงเทพแบ่งเป็น สิบห้า เขต ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า ทำไมคนกรุงเทพที่เกิดบางกะปิกับเกิดเขตพระนครกับเกิดเขตตลิ่งชัน จะต้องคิดเห็นเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญแตกต่างกัน และจะต้องได้ต้องการตัวแทนของตัวเองจากเขตตลิ่งชัน ซึ่งเป็นคนละคนกับเขตบางกะปิเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญมันต่างกันยังไงยังคิดไม่ออกเลยนะครับ แล้วคนเชียงใหม่ คนสงขลา คนพัทลุง คนอุดร จะต้องการตัวแทนของตัวเองเข้าไปแล้ว ทำไมรัฐธรรมนูญมันต้องต่างกันสำหรับเขานะครับ ทีนี้ โอเค ระบบมันก็ออกมาแบบนี้ แต่ว่าเขาคงไม่ได้คัดค้านนะฮะ คือเป็นระบบที่ แปลกประหลาดอยู่สำหรับการแบ่งเขต สองร้อย เขต แต่ว่าก็ เป็นเรียกว่าเป็นข้อกังวลแล้วกัน เป็นที่กังวลว่าถ้าหากว่าเราไปเลือกตั้งสสรแบบนั้นจริงเนี่ย เออมันคงมันคงมีปัญหาหลากหลายนะครับ ชัดเจนมากๆเลยก็คือ ระบบหนึ่งเขตหนึ่งคนเนี่ย สมมุติว่าคนที่ชนะที่หนึ่งได้ ห้าหมื่น เสียงนะครับ ที่สองได้ สี่หมื่น ที่สามได้ สี่หมื่น ที่สี่ได้ สามหมื่น ที่ห้าได้ สองหมื่น รวมแล้วเนี่ยเสียงอีกมากกว่า ห้าหมื่น ที่เลือกคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่มีตัวแทนของเขาเลยนะครับ และเขาจะคิดเหมือนหรือคิดต่างกับคนที่ชนะที่หนึ่งไปเนี่ย บอกลำบากนะครับ นี่ก็เป็นข้อเสียของระบบหนึ่งเขตหนึ่งคนนะครับ แต่เอาเถอะนั่นเป็นข้อกังวลนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันไปถึงการเลือกตั้งสสรได้เนี่ยมันก็คงจะมีปัญหาเยอะนะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนเผื่อว่าตามไม่ทันนะครับ ถ้าหากว่ากระบวนการนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรขัดขวางเลยนะครับ กลางกลางปีประมาณเดือนมิถุนาเราจะต้องทำประชามตินะครับ ทุกคนจะต้องไปบอกว่าจะเอาไหมการแก้ไขแบบนี้นะครับ และประมาณสักเดือนกันยายน สมมติมันผ่านฉลุย ประมาณสักเดือนกันยายนเราจะได้เลือกสสรนะครับ สสรจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ภายใน สองร้อยแปดสิบ วัน ประมาณกลางกลางปีหน้าพฤษภามิถุนาหน้า เราเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว โอ้ฟังดูตื่นเต้นดีนะครับ ก็แต่ว่าอยากให้พี่น้องประชาชนก็ติดตาม กระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นทันและรู้ว่าตัวเองจะต้องออกไปใช้สิทธิ์เมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก่อนไปถึงวาระสามนะครับผมก็พวกเราก็ทุกท่านก็น่าจะกังวลกันเรื่องว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเข้ามามีบทบาทในการเบรกมันหรือเปล่านะครับซึ่ง วาระสามเข้าใจว่าเขานัด สิบเจ็ด สิบแปด มีนาคมนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ควรจะสั่งมาซะ จะเอาอย่างไรเสียก็ต้องพูดมาก่อน สิบเจ็ด นะครับมันคงแปลกมากถ้าหากว่า สิบเจ็ด ลงมติแล้วผ่านคือสภานี้ขนาดที่เต็มไปด้วยสวของเขายังให้ผ่านแล้วศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรเดียวที่มาบอกว่าไม่ให้ผ่านภายหลังจากที่มันผ่านวาระสามผมคิดว่ามันจะแปลกมากนะครับและถ้าหากว่าช้าไปกว่านั้นคือสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสินเอาเมษาพฤษภาเนี่ยนั่นเท่ากับว่า และสมมติว่าตัดสินให้ผ่านด้วยนะให้ไปได้ไปต่อได้นั่นเท่ากับว่ากระบวนการหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยต้องรอศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะครับ ก็เท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคนที่ทำให้กระบวนการทั้งหมดช้าไปโดยไม่จำเป็น คำร้องประมาณสามหน้าไม่ยากหรอกครับอ่านปุ๊บก็เข้าใจแล้วนะครับระดับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีประสบการณ์ทางกฎหมายมหาชนทางรัฐศาสตร์อ่านปุ๊บก็เข้าใจแล้วว่าจะตัดสินอย่างไรก็ไม่มีเหตุอะไรต้องช้าถ้าช้าแล้วผ่านมันก็จะเป็นท่านทำให้ช้าแต่ถ้าช้าแล้วไม่ผ่านนอกจากท่านจะทำให้ช้าแล้วท่านยังมีปัญหาด้วยว่าจะตัดสินให้มันไม่ผ่านด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ ไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับไหนที่ เขียนมา แล้วเขียนเอาไว้ด้วยว่า ถ้าจะเขียนฉบับใหม่ต้องทำยังไง มันมันคงแปลกนะฮะถ้าถ้าเราเขียนรัฐธรรมนูญกันแล้วบอกว่าถ้าหากในอนาคตคุณจะเขียนฉบับใหม่คือไม่เอาฉบับนี้เลยคุณต้องทำแบบนี้ มันมันก็คงไม่อย่างนั้นมันก็คือเขียนเขียนทางตายให้ตัวเองเขียนทำไมมันก็เขียนอย่างมากก็คือรัฐธรรมนูญก็ต้องเขียนวิธีการแก้ไขมันนะครับดังนั้นเนี่ยคำร้องที่ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้อำนาจเฉพาะการแก้ไม่ได้ให้อำนาจเขียนใหม่ มันไม่ถูกต้องหรอกครับมันไม่มีฉบับไหนที่มันเขียนเอาไว้ว่า จะต้องทำอย่างนี้เพื่อเขียนใหม่นะครับมันก็คงเป็นเรื่องแปลกมากนะครับแล้วในอดีตบ้านเมืองเราที่ท่านโภคินเล่าก็ฉบับปี สี่สิบ ก็มาจากการแก้ไขฉบับก่อนหน้านั้นเพื่อเปิดให้มีสสรแล้วเขียนใหม่ทั้งฉบับมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือขั้นตอนของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้เห็นด้วยมากนักแต่มันเขียนไว้แล้วก็ก็ต้องทำไปตามนั้น ก็คือเมื่อจะมีการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดให้มีการเขียนใหม่แบบนี้นะครับ มันก็ต้องไปทำประชามติก่อนทำประชามติทั้งก่อนว่าจะมีสสรประชาชนจะเอาไหมและทำประชามติทั้งหลังว่าเมื่อร่างเสร็จแล้วประชาชนจะเห็นชอบกับฉบับที่เขียนใหม่หรือเปล่าหรือไม่เห็นชอบก็กลับไปใช้ฉบับเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องถามประชาชนอีกสองรอบ ซึ่งมันก็เป็นกระบวนการที่มันก็ยุ่งยากนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นต้องยุ่งยากขนาดนี้ไหมแต่ในเมื่อมันเขียนไว้แบบนี้แล้วก็ทำไปแบบนั้นดังนั้นเนี่ยอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมันก็อยู่กับประชาชนอย่างไรเสียถ้าจะเปิดให้มีการเขียนใหม่ มันก็ต้องให้ประชาชนตัดสินใจอยู่แล้วนะครับมันคงไม่มีอำนาจใดเหนือไปกว่าขั้นตอนนี้ได้อีกแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ ดำเนินการขั้นตอนนี้ไม่ได้ นะครับ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะตั้งข้อสังเกตแล้วก็ฝากไว้ก็คือว่า วันที่เก้ากุมภาพันธ์ตอนที่ รัฐสภาลงมติเพื่อ ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตัวเองจะมีอำนาจเปิดทางให้เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้หรือเปล่าวันนั้นเป็นการลงมติที่สะท้อนอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีภูมิใจไทยก็ดีชาติพัฒนาก็ดี ก็โหวตว่าไม่เห็นด้วยไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งเรื่องเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอ่ะพูดง่ายๆเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นไม่ต้องส่งนะครับ มีแค่พรรคพลังประชารัฐรวมพลังประชาชาติไทยกับสว ที่ร่วมมือกัน โหวตนะครับถ้านับสสที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเดียวเนี่ยก็ถล่มทลายแลนสไลด์ที่เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าเป็นพลังประชารัฐกับสวที่เห็นว่าจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปเถอะ พรรคพลังประชารัฐสสพรรคพลังประชารัฐเป็นคนเสนอร่างฉบับนี้เองเป็นคนเสนอเองว่าให้ตั้งสสรขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งคำถามเองว่าอ้าวไอ้ข้อเสนอของฉันนี่ฉันเสนอได้หรือเปล่า มันก็คงแปลกนะครับส่วนสวนั้นก็เทคะแนนมาสองร้อยสามสิบเสียงส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ ผมไม่ทราบว่าสวกังวลอะไรบ้าง กังวลว่าตัวเองไม่มีอำนาจหรือกังวลว่าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้วตัวเองจะไม่ได้อยู่ต่อ จริงๆมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้วสวสองร้อยห้าสิบคนแบบนี้คงไม่ได้มีที่ทางอีกต่อไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าสวกังวลเช่นนั้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองควรจะอยู่ต่อหรือรู้สึกว่าต้องการปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่ตัวเองถูกตั้งมานั่งในตำแหน่งเพื่อปกป้องมันนะครับก็อยากจะเชิญชวนสวครับว่าท่านก็ทราบว่าท่านมีอำนาจอยู่แล้วในวาระสามวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับถ้าสวไม่ถึงแปดสิบสี่คนลงมติให้ผ่านมันก็จะไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นอำนาจของสวโดยตรงซึ่งเป็นอำนาจที่เราไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าท่านมีอำนาจแล้วท่านเห็นว่า เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ไม่ได้ ท่านอธิบายเหตุผลต่อประชาชนต่อสังคมให้ได้ว่าทำไมแล้วท่านโหวตไม่เห็นด้วยไปเลย ถ้าท่านโหวตเห็นด้วยไม่ถึงแปดสิบสี่คนมันไม่ผ่านอยู่แล้วครับ แต่ที่ท่านทำอยู่คือท่านไม่อยากให้แก้แล้วท่านก็ไปยืมมือศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาบอกว่าแก้ไม่ได้ ลงมติร่วมกันส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจริงๆถ้าท่านคิดว่าท่านไม่มีอำนาจท่านแก้ไม่ได้ท่านอธิบายแล้วท่านโหวตไปเลยวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับแล้วไม่ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาเกี่ยวข้อง มันอันตรายแบบนี้ครับการที่ลากศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยจะผูกพันทุกองค์กร ต่อไปในอนาคต ตลอดกาลประวัติศาสตร์เท่าที่ผมเข้าใจไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วหนึ่งครั้งเรื่องนั้นจะกลับไปวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญ ครั้งนี้ชุดนี้ที่สวก็เลือกมาเองห้าคนจากเก้าคนนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญห้าคนที่สวเลือกมาปฏิบัติตามคำร้องของสว แล้วบอกว่ารัฐสภาไม่มีอำนาจ เปิดทางเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ นั่นแปลว่าตลอดข้างหน้าอีกไม่รู้ประเทศไทยจะมีประเทศไปอีกกี่ร้อยปี เราจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่โดยช่องทางกระบวนการ รัฐสภา ตามปกติไม่ได้เลย แปลว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เราต้องการอำนาจนอกระบบมาตลอด ซึ่งมันไม่ถูกมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อย่างไรเสียอนาคตนะครับอาจจะไม่ใช่ พรรคพลังประชารัฐเพื่อไทยอนาคตใหม่อีกแล้วอาจจะเป็นรัฐสภาหน้าตาแบบใหม่ แล้วรัฐธรรมนูญมันมีปัญหาแบบอื่นอีกสักร้อยปีสองร้อยปีข้างหน้า เมื่อนั้นเราก็อาจจะต้องการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่รัฐสภาก็ต้องลงมติเพื่อให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะปิดประตูไปตลอดประวัติศาสตร์ชาติไทยมันอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสวคิดว่า ท่านไม่ควรเปิดให้ให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ท่านก็กล้าๆแล้วก็โหวตวาระสามวันที่สิบเจ็ดไปเลยไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญครับถ้าเราอยู่ในรัฐธรรมนูญที่ปกติ มีที่มาที่โอเคโอเคก็พอนะไม่ต้องดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันโอเคและกติกามันก็กลางๆมีดีมีเสียบ้างนะครับ สมาชิกรัฐสภามาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ามีสวมาจากกระบวนการอื่นบ้างก็ยังชอบธรรมพอสมควร สามในห้าก็ได้ สองในสามก็ได้รัฐธรรมนูญแก้ยากแต่ต้องต้องไม่แก้ง่ายเกินไปอันนี้เป็นหลักการที่โอเคต้องใช้เสียงข้างมากพิเศษคืออาจจะต้องสามในห้า สองในสามโอเค ก็ไหวนะครับ มันก็คงไม่ได้แก้ง่ายนักนะครับแต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่เป็นจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญจริงๆเราก็เชื่อว่าคนที่มีที่มา ชอบธรรมมากกว่าสองในสามก็จะแก้มันนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย รัฐสภาไม่ปกตินะครับสวมาจากการแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบคน whatever นะครับหรือหมดสวชุดนี้ไปแล้วก็จะมีสวอีกสองร้อยคนซึ่งก็มาจากกระบวนการที่กกต.ซึ่งมาจากการเลือกของคสช.จะสร้างขึ้น อันนี้ก็พูดดูเป็นวิญญูชนไงนะครับ <laughs> แล้วรัฐธรรมนูญปัจจุบันพื้นฐานของมันมันก็ไม่ปกติ คือมันจะมาแบบเฮ้ยมันมีข้อเสียนิดหน่อยมันโหวตกันแก้ไม่ใช่แล้วมันพังไปทั้งระบบมันจะแก้จุดไหนก่อน ปวดหัวไปหมดจะต้องแก้อีกสักสิบรอบก็ไม่รู้ว่าจะปกติหรือยัง ดังนั้นเนี่ยมันก็ควรจะทางที่ดีก็คือมันต้องเปิดให้เขียนใหม่นะครับถ้าเปิดให้เขียนใหม่ไม่ได้แล้วบอกว่าเราจะไปค่อยๆแก้กันทีละเรื่อง ด้วยสภาที่ไม่ปกติ ด้วยกติกาสามในห้าละกันใช้เสียงข้างมากพิเศษ มันก็คงไม่ใช่หรอกครับนะครับขนาดให้เสียงเป็นครึ่งหนึ่งโอเคเปลี่ยนเป็นการแก้รัฐธรรมนูญต้องใช้เสียงครึ่งหนึ่งแต่ไม่ให้เขียนใหม่ทั้งหมดให้เขียนแก้ทีละเรื่องผมว่ายังยังไม่ยังไม่ถูกต้องเลยนะครับก็ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ